ปัญหาทุเรียนที่มือใหม่ควรรู้ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ เนื่องจากนะครับที่ผมได้ออกไปเยี่ยมชมสวนทุเรียนนะครับ ในบริเวณพื้นที่ใกล้ๆแปลงผมนะ ก็จะมีด้วยกันสามจังหวัดนะครับ ขอนแก่นนะครับ สกลนครมุกดาหารนะครับ และจากที่เข้าไปพูดคุยนะครับ ไปดูเกี่ยวกับปัญหาต้นทุเรียนนะครับ ว่ามันมาจากสาเหตุใดบ้างนะ หลักๆเลยก็เป็นเรื่องของการดูแลนะครับ เรื่องของการลดน้ำนะครับ การควบคุมความชื้นดินนะครับ อันนี้เนี่ยก็ทำให้ต้นทุเรียนของเราตายได้เช่นกันนะ และอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ จากที่เข้าไปพูดคุยเนี่ยหลายท่านนะครับ ยังไม่มีความรู้ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่อง โรคทุเรียนต่างๆ นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับ แล้วก็ที่ผมออกไปเยี่ยมชมหลาย ๆ แปลงนะครับ มันเจออะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นโรคไอ้น้ำเยิ้มที่ลำต้นนะครับ อันนี้เนี่ยทำให้แปลงมุกดาหารเนี่ยตายไปหลายต้นเลยนะครับ คือเรายังไม่มีความเข้าใจนะครับ ยังไม่มีประสบการณ์ในการแก้ปัญหานะครับสำหรับเรื่องเลขที่สำคัญเลยนะครับ คือเราควรที่จะต้องหมั่นตรวจสอบต้นทุเรียนของเรานะครับ มันสังเกตมันดูนะครับ ต้นทุเรียนของเรานะครับ เพราะว่านะครับไอ้โรคน้ำเยิ้มที่ลำต้นเนี่ยถ้าเราเห็นได้เร็วนะครับ แล้วเราจัดการได้เร็วนะครับ มันก็จะหายได้เร็วนั่นเองนะแต่ถ้าแผลมันใหญ่นะครับ ลุกลามแล้วนะครับ มันสามารถทำให้ทุเรียนปลูกใหม่ของเราเนี่ยยืนต้นตายได้เลยนะ อย่างเช่นมุกดาหารเนี่ยตายไปเยอะเลยนะครับ วิธีการสำรวจนะครับโรคนี้นะครับ น้ำเยิ้มๆที่ลำต้นนะครับ จะมีอยู่สองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ ก็คือช่วงเช้านะครับ เช้านี่คือช่วงประมาณเจ็ดโมงนะครับ ไม่ควรเกินเจ็ดโมงนะ เราจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามันจะมีน้ำเยิ้มออกมาที่ลำต้นที่ตามกิ่งนะครับ เพราะถ้าสายไปจากนั้นแล้วแดดเริ่มออกแล้วนะครับ น้ำมันจะแห้งไปเราจะมองไม่เห็นนั่นเองนะสำหรับท่านที่มีจำนวนต้นเยอะนะครับ อย่าง สองร้อย สามร้อย ต้นเนี้ยท่านอาจจะใช้สีสเปรย์นะครับ ไปฉีดพ่นแผลไว้ก็ได้นะครับ เพื่อ mark นะครับ หรือว่าจะเอาปากกาเมจิกไปวงไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะทำไม่ทันนะ ถ้ามันเป็นเยอะนะครับ เราก็ไป mark ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไล่จัดการนะครับ ส่วนวิธีการนะครับของผมนะครับที่ผมทดลองแล้วนะครับ เห็นผลดีที่สุดนะครับ ก็คือการเปิดปากแผลนะครับ ก็คือคว้านเอาเนื้อเสียออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทายาป้องกันเชื้อรานะ ท่านอาจจะใช้เมทาเล็กซิลเหมือนผมก็ได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ผสมน้ำให้มันเป็นข้นๆนะครับ แล้วก็เอาไปทาไว้บริเวณแผลที่เราเปิดนะครับ ยิ่งถ้าเราเห็นเร็วนะครับ แผลมันก็จะเล็กนะครับ มันก็จะใช้เวลา สองถึงสาม เดือนนะครับ มันก็จะหายได้นะ คือมันจะสร้างเนื้อมาปิดได้นะครับ แต่ถ้าท่านปล่อยปละละเลยให้แผลมันใหญ่นะครับ แผลมันก็จะหายช้านะครับ อย่างของผมนะครับในช่วงแรกๆที่ผมยังไม่เข้าใจนะครับ ปล่อยให้มันแผลลุกลามไปแผลใหญ่เนี่ยเป็นปีนะครับ แผลมันก็ยังไม่ปิดเลยก็มีนะ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องหมั่นสำรวจเป็นประจำนะครับ ถ้าเราเห็นเร็วแก้ไขได้เร็ว มันก็จะหายได้เร็วนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นอาการของพวกเพลี้ยนะครับแมลงต่างๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับอาการของเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟเนี่ยเขาจะเล่นงานพวกก้านอ่อน เส้นกลางใบนะครับ พวกยอดอ่อนพวกนี้นะครับ ก็คือช่วงทุเรียนเริ่มตั้งปลีแตกยอดนะครับ ช่วงนี้นะเพลี้ยไฟเขาจะเข้านะครับ อาการของเพลี้ยไฟนะครับ นี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้ชมนะครับ ถ้าเป็นช่วงตั้งปลีนะครับ ปลีเขาจะ กุดนะครับ คดงอนะครับ แล้วก็หยุดพัฒนาไปนะ อันนี้คือเพลี้ยไฟนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงใบดาบนะครับ เพลี้ยไฟเขาจะเข้าเล่นที่เส้นกลางใบนะครับทำให้ใบดาบของเราเนี่ยโค้งงอได้นะ และก็ถ้าเป็นใบเริ่มกลางนะครับ ถ้าเพลี้ยไฟมันยังระบาดเยอะอยู่นะครับ เส้นกลางใบของเราเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเราเอาแว่นขยายส่งดูเนี่ย มันจะมีตัวเพลี้ยไฟเดินอยู่เลยนะครับ ตรงเส้นกลางใบนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นเพลี้ยจักจั่นนะครับ เพลี้ยจักจั่นเนี่ยจะเข้าเล่นงานช่วงใบดาบแล้วก็ใบเริ่มกลางนะ มันจะเข้าเล่นงานตรงขอบใบนะครับ ตรงเนื้อใบอ่อนนะตรงขอบขอบใบนะครับ ตามรูปนี้เลยนะ มันจะทำให้ใบดาบและใบเริ่มกลางของเราเนี่ยร่วงได้นะครับ กลายเป็นทุเรียนก้านธูปได้เลยนะ ก้านธูปก็คือพวกใบดาบ พวกใบเริ่มกลางมันร่วงหมดนั่นเองนะครับ ถ้าท่านสังเกตใต้ต้นนะครับ มันจะมีใบดาบใบเริ่มกลางเนี่ยร่วงอยู่เยอะเลยนะครับ แล้วก็ขอบขอบใบนะครับ มันจะเป็นรอยไหม้อันนั้นคือเพลี้ยจักจั่นนะครับ ถัดมานะครับสำหรับช่วงนี้เลยนะครับ ในแปลงผมก็กำลังระบาดอยู่เลยนะครับ ก็เป็นแมลงปีกแข็งนะครับ พวกแมงอีนูนพวกนี้นะครับ ก็กินใบเป็นรูๆนะสำหรับวิธีการนะครับ ผมจะแนะนำให้ท่านฉีดพ่นยานะครับ เพื่อป้องกันไปเลยนะครับ มีไม่มีก็ให้ท่านฉีดไปก่อนนะครับ ตามตารางนี้เลยนะครับ คือช่วงเริ่มตั้งปีเนี่ยให้ท่านเน้นเพลี้ยไฟไปเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงใบดาบใบเริ่มกลางเนี่ยให้ท่านเน้นเพลี้ยจักจั่นนะครับ ถ้าเป็นใบเพสลาดใบอ่อนนะครับ ให้ท่านเน้นแมลงปีกแข็งนะครับ คือผมจะฉีดไว้เลยนะ ถ้ามันมีการระบาดอยู่นะครับ เราก็ซ้ำได้นะครับ ภายใน สิบ วัน สิบห้า วันนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีเราก็ไม่ต้องฉีดยาซ้ำก็ได้นะ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็เป็นโรคเชื้อราที่เกิดกับใบทุเรียนของเรานั่นเองนะครับ ที่พบเจอบ่อยๆเลยในแปลงผมนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นราใบจุดนะครับ ตามรูปเลยนะครับ ลักษณะก็คือใบเป็นจุดๆนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือเอนเทคโนสนะครับเอนเทคโนสเนี่ยมันจะเป็นดวงดวงสีขาวๆนะครับ อันนี้ก็คือเจอบ่อยเหมือนกันนะในแปลงผมนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับก็จะเป็นราใบติดนะครับ นี่ลักษณะมันจะเป็นเส้นใยสีขาวๆนะครับ มันทำให้ใบเนี่ยติดกันนะ และอย่างที่สี่นะครับก็คือตัวโรคจุดสาหร่ายหรือจุดสนิมนั่นเองนะ อันนี้ก็พบเจอได้เหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับการป้องกันนะของโรคเชื้อราทางใบนะครับ ผมก็จะสำรวจต้นบ่อยๆนะครับ ถ้าเจอนะครับเราก็ฉีดยานะครับ แล้วก็ไปสำรวจดูอีกนะครับ ว่ามันมีการลุกลามไหมนะครับ ถ้าลุกลามเราก็ซ้ำได้เหมือนกันนะครับ ทุก สิบ วัน สิบห้า วันนะครับ ตัวยาก็เช่นเดียวกันนะครับ ตามตารางนี้เลยนะครับ ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ ที่ผมเจอนะ ที่ผมใช้อยู่ก็มีไม่กี่ตัวนะครับสำหรับ ยาเชื้อรานะครับ และท้ายนี้นะครับจะแนะนำนะครับสำหรับการใช้ยา ป้องกันกำจัดเพลี้ยแมลงและโรคเชื้อรานะครับ ในแปลงผมนะครับ ผมจะฉีดเฉพาะช่วงหัวค่ำเท่านั้นนะ ผมจะไม่ฉีดช่วงเช้าเลยนะครับ ถ้าเป็นยานะครับ เพราะว่านะครับยาแต่ละประเภทนะครับ มันอาจจะมีผลกับยอดอ่อนใบอ่อนของเราได้นะ ถ้าฉีดในช่วงหัวค่ำเนี่ยจากประสบการณ์ผมเนี่ยมันจะไม่มีผลกระทบกับต้นทุเรียนของเราเลยนะครับ และนะครับควรสลับกลุ่มยาบ้างนะครับ กลุ่มยาเนี่ยมันจะระบุมาให้ทุกชนิดอยู่แล้วนะครับ ท่านก็ควรสังเกตนะครับ ไม่ควรฉีดซ้ำกันเกินสองครั้งนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ